นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการจัดแบบ แกลเลอรี่ที่ใหญ่มากๆครั้งแรกนะคะ ที่ Pop Mart ร่วมกับศิลปินดังๆเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะฮิโรโนะนี่ก็มากันที่ Central World นะคะ ใหญ่มากแล้วก็มีหลายห้องมากๆ มีทั้งห้อง painting ห้องดูแบบมีซื้อของห้องผลงานของศิลปิน เรียกได้ว่าเป็นงานแรกที่ยิ่งใหญ่มากๆ ก็มาติดตามกันได้ แล้วบอกเลยว่ามันจะฮิวใจให้เราได้ยิ้มๆเลยค่ะ
อืมอ่ะ
อ่ะเรื่อง
ค่ะ
ถามถึงเรื่องล่าสุดหน่อยค่ะ
ราวดีๆของเรา ที่ไปให้กำลังใจ
ค่ะ
หลายคนแบบว่าเออคือฮากับภาพครอบครัว
น้อง ร่วมเฟรมกันอีกครั้งกับอดีตสามี
คืออย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปทุกครั้งแล้วแหละว่าถ้าอะไรแล้วทำให้ลูก happy หนิงยินดีที่จะทำทุกอย่างแล้วก็มัน งานน้องนิรินมีงาน2วันวันหนึ่งจะเป็นละครเวทีอีกวันหนึ่งก็จะเป็นทำวงใช่ไหมคะส่วนละครเวทีเนี่ยคือเขาก็เดินเข้าไปออดิชั่นเองจากที่หลายๆคนรู้คือตอนนี้ทุกอย่างมันผ่านไปได้แล้วหนิงรู้สึกว่าน้องกลับมามีความสุขแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่น้องอยากทำ เหมือนเดิมแล้วทำ เขาใช้คำว่าจะใช้คำว่าทำได้แล้วก็ได้แต่ว่าโอเคมันข้างหน้าก็ต้องพัฒนาไปอะไรอย่างเงี้ย อีกเยอะๆแต่ก็ตรงนี้คือรอยยิ้มของเขาคือมันคุ้มค่า กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ
เออเห็นบอกว่าเราเห็นลูกโชว์เราร้องไห้เลย
มากๆน้ำตาไหลเลยเพราะว่า นี่อะวันนี้เรื่องราวทุกอย่างผ่านไปละหนิงแล้วเชื่อว่าน้องก็เข้าใจแล้วว่ามันผ่านไปยังไงก็พูดได้ว่าเรื่องเป็นยังไงคือน้องอาจจะโดนที่โรงเรียนว่า น้องเป็นลูกดาราน้องถึงมีโอกาสที่จะได้เต้นได้ร้องถ้าไม่มีแม่เป็นดาราน้องก็ทำไม่ได้แล้วก็พ่อกับแม่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วกิจกรรมอะไรที่บางครั้งน้องอยากร่วมในเรื่องของดนตรีหรือเรื่องของศิลปะก็จะมีเพื่อนบางกลุ่มก็ไม่ยอมให้เขาไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปร่วมด้วย แล้วสิ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เขารัก พอเวลามันอยู่ที่โรงเรียนมันเลยทำให้ความมั่นใจตรงนี้ของเขาอะหายไปหมดคือเอาเป็นว่า งานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง entertainment เรื่องแสดงอะไรเงี้ยเขาจะทำที่โรงเรียนไม่ได้เลย
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเขาอยู่ข้างนอกกับพวกเราอย่างเงี้ยเขาก็จะทำได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีสายตาใครจับจ้องมันเลยบอกได้อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วอะลูกเราอะสังคมของเด็กอะมันสำคัญที่สุดคือสังคมในโรงเรียนอันนี้สำคัญซึ่งคุณครูเองแล้วก็บุคลากรทุกคนในโรงเรียนเองอะทราบเรื่องนี้พอสมควรก็มีการแบบช่วยกันหลายๆทางเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับเขาเราเองเราก็มีการแบบปรึกษา คุณหมอนอกรอบช่วยกันนอกรอบทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วพอเขาขึ้นไปแล้ววันหนึ่งเขาเดินเอากระดาษมาให้แม่แล้วบอกว่า หนูอะตัดสินใจแล้วว่าหนูอะจะเข้าไปออดิชั่น ได้ไม่ได้หนูไม่รู้แต่เนี่ยหนูจะไปออดิชั่นเขาก็พูดอย่างนี้หนิงก็ตกใจหนิงบอก อย่าเลยลูกอย่าทำเลยเพราะเดี๋ยวถ้ามัน fail ขึ้นมาอย่างเงี้ยหนิงกลัวเขาจะเสียใจไปมากกว่านี้เขาก็ยิ้มหวานแบบแต่หนูได้แล้วค่ะ โอ้โหแบบ
อ่า
มันนั่นมันคือ step หนึ่งแล้วพอวันที่เขาจะขึ้นไปโชว์จริงๆอ่ะ มันยากมากนะกับเด็ก11ขวบที่จะต้อง เขายังไม่ได้เป็นเด็กที่เก่งแต่เขากล้าที่จะเอาชนะคำสบประมาทของคนหลายๆคน
แสดงว่าเขาปลดล็อกตัวเองได้แล้วใน
พี่หนิงครับ
สำหรับเขาตอนนี้หนิงเชื่อว่าเขาปลดล็อกตัวเองได้แล้วค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้เขาเคยแบบว่านอยถึงขนาดแบบไม่อยากไปโรงเรียนมาบ่นกับเราเลยไหมครับ
นอยถึงไม่อยากไปโรงเรียนคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าพอเวลามีกิจกรรมอะไรที่จะต้องทำในลักษณะเกี่ยวกับการร้องเล่นเต้นระบำการที่แบบกิจกรรมเกี่ยวกับการแสดงซึ่งทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าตรงเนี้ยเขาอะรักตรงเนี้ยตั้งแต่เล็กๆแล้วหนิงเองอะเป็นคนที่ยังไม่อยากให้เขาทำแล้วพอวันเนี้ยหนิงก็ว่าเขาก็เก่งเขาเก่งที่เขาจะกล้าหาญที่เขาจะทำคือชื่นชมเขาแค่นั้นชื่นชมในความกล้าหาญแต่ในผลงานก็ถ้าอยากจะทำจริงๆก็ต้องพยายามฝึกฝนแล้วก็พัฒนากันต่อไป
ระยะทางกว่าจะทำได้อะพี่หนิงเขามีมาปรึกษามาคุยกับพี่หนิงบ้างไหมก่อนหน้านี้ที่เรื่องบรรยากาศการอยู่ในโรงเรียนกับเพื่อนๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
คือถามว่าเขาอาจจะไม่ค่อย คือถ้าไม่หนักจริงๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยมาพูดแต่ส่วนใหญ่หนิงจะรู้เรื่องแทบทุกเรื่องเพราะว่าคนรอบๆตัวหนิงอ่ะทั้งครอบครัว คนที่ออฟฟิศหรือแม้กระทั่งคุณหมออ่ะหรือครูที่โรงเรียนอ่ะเราทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ เราก็จะรู้ว่าโอเคประโยคนี้เราจะให้ใครเป็นคนเข้าไปคุยประโยคนี้เราจะให้ใครเป็นคนเข้าไปคุยเรื่องนี้หรือหลิงจะคุยเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรื่องบางเรื่องอ่ะ ให้คนอื่นคุย จะดีกว่าให้ตัวเราเองคุยคือบางคนอาจจะมองว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆเนาะแต่ถ้าสำหรับเด็กคนนึงแล้วมันเป็นเรื่องที่ เป็นสังคมบูลลี่ในโรงเรียนหรือแม้กระทั่งบางคนก็คิดว่าหนิงเวอร์ไปหรือเปล่าแต่สำหรับเด็กคนนึงอ่ะการบูลลี่ คำบางคำ มันคือทั้งชีวิตของเขาในสังคมเขาตรงนั้นนะคะ
วันนั้นเราก็เลยไปให้กำลังใจทั้งตัวเราเองทั้งแล้วก็ทั้งจินด้วยจินนี่เขาไปเองหรือว่าเราชวนหรืออะไรยังไงนะ
ใช่หนิงก็ ในของจินหนิงก็บอกว่าวันนี้ลูกมีงานแสดงแบบนี้แล้วก็นิรินอยากให้ไปนะเขาก็ยินดีที่เขาจะทำ
แสดงว่าเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทแบ่งเวลาให้ลูกได้ถ้ามันเป็นอะไรที่แบบเพื่อลูกแบบนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
คือถ้าสำหรับลูกเนี่ยแล้วถ้าเราเอ่ยปากอะเขาก็พร้อมที่จะทำค่ะ
อ่า
อืมตอนนี้ลินเจอพ่อแม่แบบพร้อมหน้าพร้อมตาเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เห็นเลยแหละรอยยิ้มเขาโลกทั้งใบของเขาก็คือ ก็คือสิ่งที่เขาเห็นคือหนิงยังแอบพูดกับเขาขำๆกับคนรอบๆข้างเลยบอกว่าบางทีแม่ก็แอบน้อยใจเหมือนกันเนอะทำแบบทุกเรื่องเลยแต่โลกทั้งใบจริงๆก็คือแค่เจอหน้าพ่อ
อ่า แสดงว่าเขาก็
แต่หนิงถึงบอกมาว่าหนิงรู้ว่าโลกทั้งใบของเขาคือการเจอหน้าพ่อเนี่ยมันทำให้ตัวหนิงเองอะสำหรับหนิงอะไรก็ได้ถ้าทำให้ลูกหนิงยิ้มได้
อืม
อ๋อ
ลินว่าไงบ้างคะได้แบบมาเจอหน้าพ่อ
วันนั้นเขาก็ดีใจค่ะเขาก็ดีใจแล้วหนิงก็ หนิงว่าเขาโตขึ้นเยอะมากอะเวลาใครชมเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกกับคนที่ชมเขาทุกคนบอกว่าให้ชมแม่หนูอะไรอย่างเงี้ยเออพูดแล้วแบบ
จะร้องไห้แล้วดิ
ชมว่านี่แหละเบื้องหลังลินเออ
ให้เครดิตแม่ เลย
อืมใช่
อ่า
จริงๆวันนั้นพี่หนิงกังวลไหมว่าจะกลายเป็นจุดโฟกัสของคนอื่นๆที่อยู่ในงาน
น้ำตาละ
โอ้โหแน่นอน
หรือว่าอะไร
มันไม่แปลกเนอะกับการที่เรื่องราวของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควรกับปี2ปีที่ผ่านมาแล้วพอวันที่คนสองคนที่มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตในสังคมแล้วต้องไป อยู่ตรงนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้ว่าที่เราไม่โดนใครมองแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเราก็เป็นธรรมชาติของเราอะดีที่สุด ธรรมชาติของเราคือสิ่งที่ดีที่สุดไม่ต้องไปปั้นแต่งว่าเอ้ยตอนเนี้ยเรามาเรารักกันนะอะไรอย่างนี้หรือเรามาเราคือเกลียดกันนะคืออารมณ์ไหนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่น่ารักหนิงก็จะพูดเลยหยุดอย่าทำอย่างนี้เขาก็จะเออโอเคโอเคคือเราก็จะเป็นธรรมชาติของเรา
แต่หลายคนก็ชื่นชมว่าเฮ้ยนี่แหละสปิริตพ่อแม่ทำเพื่อลูกจริงๆพี่หนิง
คือหนิงบอกเลยไงคะว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกวันเนี้ยครอบครัวหย่าร้างกันเยอะมากจะหย่า